ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไร
ฮัลโหล Hi ทุกคน สวัสดีเด้อ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาเห็น reaction เพลงที่มีคนของเขามาหลายแฮงอีหลีเนาะนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าทุกครั้งที่ถามเนาะนักร้องกับบ่แม่นผู้ใดแต่ว่าคือ MAN'R นั่นเองเนาะเป็นเพลงที่แบบมีคนขอมาหลายแฮงอีหลีจนเฮาแบบโอเคเดี๋ยวสิมาเฮ็ด reaction ให้ได้เบิ่งกันเนาะแต่ก็อยากขอสารภาพว่ากะได้เบิ่งมาแล้วน้อยนึงตอนนี้เขาปล่อยออกมาเนาะแต่ว่าเฮาก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงพร้อมกันกับทุกคนนี่แหละเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่ง reaction เพลงทุกครั้งที่ถามกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปถ้ามันมืดเดี๋ยวขออภัยเด้อหวังว่ามันคงบ่มืดแฮงเนาะเวลาตีห้าก่อนไปโรงเรียนอืมคิดว่าน่าสิเขียนจากชีวิตจริงของแม่นายเนาะเพลงนี้ featuring กับผู้ใดเนี่ยก็ Jack WC แล้วก็
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแลอาจมีบางครั้งที่น้อยใจในโชคชะตาชีวิตเกิดมาทำไมไม่ดีเหมือนใครเก็บเอาความจนไว้เป็นแรงบันดาลใจสักวันเราต้องสบายมองดูพ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันแต่ว่าความฝันยังไปไม่ได้ถึงครึ่งเลย
แม่ทองแปนพันบุปผา บ่มั่นใจว่า สองคนนี่เราเป็นนักแสดงหรือว่าแบบเป็นพ่อแม่แม่นายอีหลี
เส้นทางชีวิตจะเป็นยังไงไม่รู้เลย
น่าจะเป็นนักแสดงเนาะ
เก็บคำที่แม่สอนเลี้ยงมาเป็นกลอนให้ลองฟัง
อ๋อโตขึ้นมันจะทำให้พ่อแม่มีความ
ถ้าเจ้าอยากสบายเป็นเจ้าเป็นนายเด้อคำ เลือกทางที่เดินสิ่งที่เผชิญในชีวิต ในวันที่แม
ทุกค่รั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแลเลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแลแล้วแต่ใครจะว่าลูกไม่ได้แค่มันคงไม่มีความหมายถ้าใบปริญญาได้มาแล้วแม่ไม่อยู่ลูกไม่ได้ดีเลยสักทางชีวิตก็ไม่เอาไหนเอาความฝันเขียนไปในเพลงว่าสักวันเราต้องสบายความจนเป็นแรงบันดาลใจแต่ไม่เคยอายว่าเป็นแค่ลูกชาวนา
บ่มีใบปริญญาอีแม่สิอายไผบ่เลือกทิ้งความฝันเพื่อจะมาดูแลต่อ ถึงจะเหนื่อยไม่เป็นไร ลูกสัญญาจะไม่ท้อ อยากให้สบายบั้นปลายชีวิต
ฟังเด้อฟังแม่สะก่อนคันเจ้าเหนื่อยก็มานอนแม่สิก็ไม่เจ้าหลับถึงเป็นจังใดแม่ก็ยังฮักเด้อลูกเอ๋ยต้นทุนชีวิตเราต่างกันลูกมีฝันจงทำไปแม่จะคอยเป็นกำลังใจเด้อทำสิ่งลูกรักให้ดีเถิดคงไม่เป็นไรไม่มีใบปริญญาคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันลูกจงตั้งใจทำไปให้ถึงฝันแม่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่วันร่างกายแม่นั้นก็แก่สลาเด้อแต่ก่อนตายแม่ก็อยากจะเห็นในวันเจ้า
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
หน้าคือกันแฮงดีอืมในแรงบันดาลใจจากเรื่องราวชีวิตของแม่นาอืมโอเคจบไปแล้วกับเอ่อ reaction เพลงทุกครั้งที่ถามแทบจะบ่ได้ reaction อีหยังเลยนะอืมถ้าเพลงเศร้าเราก็บ่รู้ว่าสิ reaction อิหยังอะนะกับกับพยายามแบบฟังเพลงพยายามแบบซึมซับว่าแบบเพลงต้องการสื่ออิหยังมากกว่าเนาะถ้าแบบว่าผู้ใดได้อ่านอืมที่แม่ดาเขียนไว้นะก็ก็เป็นอารมณ์แบบเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเลาก็แต่งมาเพราะว่าคือแบบเฮ็ดเองบ่ได้มีผู้ใดสนับสนุนเป็นผลงานของตัวเองจั่งซี้นะแบบก็บ่ได้แบบสนใจว่าผู้ใดว่าสิว่าเป็นเพลงแบบเอิ้นว่าหยังล่ะเป็นเพลงค่ายเก่าแบบนี้นะแบบเลาก็บอกว่าเลาก็บ่ได้สนใจแบบมันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เลาแบบเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลาได้แบบการเฮ็ดเพลงแนวนี้บัดนี้เลาก็สิเฮ็ดของเลาต่อไปก็ถือว่าชื่นชมแบบในความพยายามแล้วก็ในความกตัญญูทุกๆอย่างเนาะเอ่อสิบอกว่าเราอันนี้เป็นเทื่อที่สองอีหลีล่ะที่ได้เบิ่งแล้วก็ได้ฟังเพราะว่าตอนที่ออกมาแรกๆเราก็มีโอกาสได้เบิ่งคือกันเพราะว่าเราบ่ได้ plan ว่าเราสิมาเฮ็ด reaction เพลงนี้แต่ว่าแบบคนขอมาหลายแรงเราก็เออตัดสินใจมาเฮ็ดให้แต่ว่า เทื่อแรกเลย เทื่อแรกๆที่ออกมาแล้วเราฟังแล้วเรารู้สึกมันบ่ถึงกับแบบไห้น้ำตาไหล แต่มันก็แค่แบบจุกในคอน่ะ แบบมันมันมันบอกบ่ถูกน่ะ มันมันแบบ มันจุกแบบนี้นะ แต่ว่า เอ่อ อย่างเนื้อหาในเพลงก็คือกันเนาะ แบบมันก็สิมีท่อนที่บอกว่า เออ ถ้าอยากสุขสบายให้ไปเป็นเจ้าเป็นนายจั่งซั้นจั่งซี้ ในความรู้สึกเราเด้อ แบบความความความคิดแล้วก็ความเห็นของเราเลยเด้อ แบบชีวิตเราก็ก่อนที่สิแบบมาเฮ็ดงานอันนี้น่ะ แบบอยู่อยู่บ้านอยู่เรือนเขาเจ้าก็อยากให้ไปเป็นครูเป็นหยัง แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เป็นเจ้าเป็นนายหั้นแหละ เราก็รู้สึกว่ามันก็บ่แม่นทางของเราบัดนี้นะ แบบเราก็เป็นคนที่แบบดื้อเงียบอยู่จักหน่อย ก็แบบถ้าอยากเฮ็ดอิหยังก็สิรู้สึกว่าตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็แบบเฮ็ดให้มันได้บัดนี้นะ ก็เลยแบบบ่ได้ไปตามทางที่เพิ่นวางไว้ให้ แต่ก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่ที่เราแบบเลือกทำตามสิ่งที่เราอยากเฮ็ด แบบเฮ็ดตามความฝันของเราจนเราแบบก็ได้มาเฮ็ดงานอันนี้แล้วก็อยู่จุดนี้ที่ทุกคนเห็นหั้นแหล้วเนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่าในสังคมไทยก็บ่ได้ว่าบ่ได้แบบโจมตีผู้ใด แต่แต่แค่รู้สึกว่าแบบในสังคมที่เราแบบอยู่กันปัจจุบันสังคมไทยอิหยังก็ว่าไป รู้สึกว่าการให้ค่าหรือว่าให้ความสำคัญกับกับใบปริญญา หรือว่าแบบการให้ความสำคัญของการแบบจบออกมาเป็นเจ้าเป็นนายมันมันค่อนข้างที่จะแบบ แบบแนวใดล่ะ ให้ความสำคัญมากเกินไป เราเรารู้สึกว่าเดะแบบ แต่ว่าเว้าอีหลีคุมื้อนี้เนาะ เรารู้สึกว่าการเฮ็ดในสิ่งที่เรามัก เฮ็ดแบบทำตามความฝันที่เรารู้สึกว่าเราอยากเฮ็ดอีหลี เราเราคิดว่าแบบเรามั่นใจว่าเราเฮ็ดสิ่งนี้แล้วแบบมันสิโอเคกับชีวิตเราแบบในอนาคตบัดนี้เราก็เราคิดว่าแบบเฮ็ดแบบเนี้ยดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วบางเทื่อใบปริญญามันก็บ่ได้การันตีว่าเราสิแบบมีงานดีดีเฮ็ด ได้เงินเดือนหลาย หรือว่าแบบเป็นคนดีของสังคมอิหยังก็ว่าไป เพียงแค่แบบบางคนก็เฮ็ดไปเพราะว่าครอบครัวอยากให้อยากอยากอ่าอยากอยากได้ หรือว่าแบบอยากเฮ็ดให้แบบครอบครัวภูมิใจ หรือว่าอิหยังก็แล้วแล้วแต่แบบในหลายๆเหตุผลจั่งซี้เนาะ แต่ก็บ่ได้ว่าผู้ใด เพียงแค่ว่าแบบเออสังคมที่เราอยู่ ณ ปัจจุบันมันก็ยังแบบให้ค่าแล้วก็ให้ความสำคัญในใบปริญญานั่นนี่อยู่เนาะ แต่ถ้าสิเว้ากันไปแล้วก็ในโลกความเป็นจริง ถ้าแบบอยู่เมืองนอกนั่นนี่เขาเจ้าก็ประสบการณ์บางเทื่อมันก็มีค่ากว่าใบปริญญาเนาะ แต่เราก็บ่ได้หมายความว่าบ่ให้ทุกคนเรียน แต่ก็คือแบบให้ทุกคนแบบ ถ้าผู้ใดมีความฝันก็เฮ็ดตามความฝันที่ที่เราแบบเราเราอยากเฮ็ดน่ะดีกว่า เว้ายาวขนาด เพราะว่าเว้าจากใจอีหลีเนาะ มันก็เลยยาวหน่อยหนึ่ง โอเค ก็จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง reaction เพลงทุกครั้งที่ถามเนาะ แล้วก็เอ่อขอบคุณที่เบิ่งตั้งแต่ต้น ฟังจนจบ เราก็บ่มั่นใจว่าสิมีผู้ใดฟังจนจบแหน่ แต่ก็ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ไผฟังฮอดต้นจนจบเราก็อยากขอบคุณเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก่อนไปเด้อ ไปแล้วจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้า